สวัสดีครับพบกับผมบาวุฒิช่องวิถีเกษตรพอเพียงครับผม นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานเนาะครับผม ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บาวุฒินำเด้อครับผม เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับ สวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับผม
จ้า อั่น แม่เทวีแก้วนาลีบ้านยางตะแกงจ้า ตำบลยางแก้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้ะ
โอ้คุณแม่เฮ็ดเกษตรผสมผสานมาโดนละไปครับ
เฮ็ดมาได้สองปีแล้วจ้ะ
เฮ็ดสองปีแล้ว
จ้ะ
อืมเป็นหยังคือ มีความคิดจั่งใดคือได้มาเริ่มเฮ็ดในนี่แม่
คือว่าเฮ็ดนามันก็ อั่น ขายข้าวมันก็ได้ส่ำนั้นน่ะเนาะจ้ะ มันก็บางทีก็ท่วมน้ำท่วมแหน่ ก็เลยว่าเฮ็ดผักนี่ มันก็ยังว่าหมุนเวียนพอได้อยู่ได้กิน เหลือกินเราก็ได้ขายนำล่ะจ้ะ
ครับผมโอ้มีรายได้ซุมื้อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ก็ได้อยู่มื้อละสามร้อยก็บ่ขาดดอกจ้ะ
โอ้แม่ปลูกอิหยังแหน่นี่ครับ
ก็มีข้าวโพด มีถั่ว มีแตง อันหลักหลักล่ะนี่ ข้าว
ครับผม
จ้ะ แล้วก็ผัก ใบ อั่น แมงลักแหน่ โหระพาแหน่ ตะไคร้ ข่าหมู่นั่นล่ะลง แต่ว่าบ่ทันได้ บ่ทันได้ใหญ่ดอก ข่าเพิ่งจะลง
ครับผม
ค่ะ
อืมไปให้คุณแม่พาอั่นย่างชมชมสวนของคุณแม่หน่อยครับก็
จ้ะ
นี่ก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แตงอันนี้แตง
อันนี้อันนี้สิเป็นหยังกับแม่แตง
แตง แตงกวาแตง
นี่สิเป็นแตงกวาเนาะครับ
จ้ะ
โอ
สิไปทางใดก็นี่
้เฮ็ดเป็นนี่แหละครับ ทางนี้แม่
นี่ล่ะกำลัง
นี่ครับ โอ
ก็เก็บ้ทุกวันล่ะจ้ะ
เก็บซุมื้อเลยติแม่นี่
จ้ะเก็บทุกวัน
นี่ครับ
แตง
แตงกวานะครับ
จ้ะ
อ
มันก็มีสือง
ม
ปลูกสองอย่าง อันนี้สีขาว
ครับ
นี่
โอ้นี่แตงขาวติแม่
อันนี้ขาว
ครับ
อัน อันนี้
อืม
แตง อันนี้ แตงลานบ้านเรานั่นล่ะ แตงช้างบ้านเราเอิ้น
ครับ อันนี้เริ่มปลูกตั้งแต่
ได้เดือนกว่าจ้ะนี่
ได้เดือนกว่าบ่แม่นี่
จ้ะ อั่น ปีนี้ปลูกสามรุ่นแล้ว
โอ้ปลูกสามรุ่นแล้ว
จ้ะ ปลูกสามรุ่นแล้ว
โอ้
ก็ผสมผสานกันอยู่นี่ล่ะ พริกแหน่ เกลือแหน่ แต่ว่าหมู่นั้นนั่นมันตายแล้ว มันนั่น
ครับผม
แต่โดนแล้ว
อืม
มันสิรอดไป
นี่ครับ
นี่ล่ะ
เนี่ย
เดือนกว่ากันล่ะจ้ะ
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์หยังแม่นี่
อั่น ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวแม่นบ่
จ้ะ ข้าวเหนียว
โอ้
ข้าวเหนียว พันธุ์ข้าวเหนียว หวาน หวานแล้วก็เหนียว ข้าวโพด
ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวอื้อแม่ปลูกอิหยังแซมนำนี่ครับ
อันนี้มันเป็น มันเป็น อั่น ผู้ อั่น แตง
แตงแตงไทยบ่ครับ
แตงไทยอันนี้
โอ้อันนี้ก็ปลูกแซมไปเลยเด้อครับ
ข้างข้างล่างเป็น อั่น ข้างล่างเป็นแตงไทย
อืมน้ำนี่แม่ เป็นน้ำคลองหรือว่าจั่งใดครับน้ำ
น้ำ น้ำมัน อันนี้ใช้ ใช้บาดาลอยู่
ใส่บาดาลบ่ครับ
อืม ใช้บาดาล
โอ้
อันนี้ก็
นี่ครับ
มีฟักทองนำ
มีฟักทอง มีพริก โอ้ มีทุกอย่างเลยครับผม นี่พี่น้อง เป็นเห็ดเป็นคลอง ร่องกลางเอาสิปลูกข้าวโพด แต่ตอนนี้น้ำ
อันนี้ไว้
น้ำคลองเนาะแม่
น้ำคลอง
น้ำคลองเลยครับ นี่
ก็ปล่อยปลานำแหละจ้ะ
นี่ก็เลี้ยงปลานะเลิกเลิกบ่แม่นี่
เลี้ยงปลา เมตรห้าสิบจ้ะ
เลิกเมตรห้าสิบ
จ้ะ
โอ
เมตรห้าสิบ้
นี่ครับ เป็นเห็ดเป็นร่องน้ำเขาปลูก
น้องน่ะ
ตรงร่องกลางเลยเนาะครับ พี่น้อง นี่ครับ
อันนี้ก็
แม่อันใส่ปุ๋ยยังไงนี่ครับ
อันกับปุ๋ยคอกนี่ล่ะขี้งัวเฮานี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยขี้งัวเฮาแม่นบ่
จ้ะขี้งัว
อืมแล้วแมงรบกวนบ่แม่แม่
ก็บ่บ่ค่อยมีแมงปานใด
ตอนนี้บ่ค่อยมีแมงแม่นบ่
จ้ะ บ่มีแมงปานใด
โอ้
บ่ค่อยได้ฉีดยาดอกบ่ค่อยได้ฉีดยา
นี่กำลังออกเลยครับ บ่ได้ฉีดยาเลยแม่นบ่
บ่บ่ค่อยได้ฉีด
โอ้ งามคักพี่น้องเบิ่ง
กำลังออกกำลังออก
อืมถั่วฝักยาว
กำลังออก
อันนี้สิเป็นเป็นร่องไอ้ ถั่วเนาะแม่เนาะ
จ้ะอันนี้เป็นถั่ว
เป็นถั่ว
อันนี้ก็บวบ
โอ้ นี่แหละครับ เกษตรผสมผสาน เลยครับผมนี่ ได้เก็บขายซุมื้อหมุนเวียนเนาะครับแม่
หมุนเวียนพอได้ พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
เออแม่อัน แปลงนี่แม่ใช้ระยะเวลาโดนปานใดครับจั่งอั่น
อันที่ว่าเริ่มเฮ็ดนี่แม่นบ่
แม่นครับผม
เริ่มเฮ็ดนี่ อั่น ปีนั้นมันน้ำท่วมก็เลยว่า น้ำมันท่วมทุกปีก็เลยว่าเราปลูกแต่ข้าวนี่ก็ก็เพื่อสิฮอด อั่น ยามมันเนาะ
ครับผม
ก็เพื่อสิได้เก็บเกี่ยวมันก็ สละที่ไร่หนึ่งนั่นล่ะขุดนี่
ประมาณไร่หนึ่งแม่นบ่แม่นี่
ไร่หนึ่งจ้ะนี่
โอ้เราก็ขุดคลองเลยแม่นบ่
แล้ว จะขุดคลองขุด อั่น คลองเฮ็ดเป็นแปลงนี่ล่ะเพราะว่า
ครับผม
เราก็กะว่าแปลงหนึ่งสิปลูกหยังปลูกหยังถ้าสิปลูกอย่างเดียวมันก็ เราก็กินไป ตามปัจจุบันมื้อใดเราบ่ได้ซื้อเราบ่ได้กินแม่นบ่ผักนี่เราก็ต้องปลูกทุกอย่างแหละให้มันมี
ครับผม เราก็เราก็ปลูกหมุนเวียนไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะหมุนเวียนให้มันได้ทุกอย่าง
เราได้ขายซุมื้อ
จ้ะ
อืม
ก็นี่ล่ะก็เลยคิดว่าโอ้ยเราก็สิปลูกอย่างเดียวมันก็บ่แม่นเดะเราก็กินนำอยู่
ครับผม
ก็เลยปลูก ปลูกแนวกินเรานี่ล่ะ
อ๋อ ครับผม
เรานี่ก็ต้องกินซุมื้อแม่นบ่ผักนี่
แม่มีแนวคิดมาจากไสแม่
ต้องมี ความคิดนี่ก็ ก็เบิ่งใน อั่น YouTube
YouTube <laughs> โอ้โห
จ้ะ ก็
เบิ่งใน YouTube เราก็
มีแรงผลักดันเบิ่ง YouTube ไปนำก็เลยว่าเออเพิ่นคือเฮ็ดได้เราก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะก็เลยว่านี่ล่ะจ้ะ
เราก็เฮ็ดได้คือกันลองเฮ็ดเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งก็ก็นี่ล่ะจ้ะก็จั่งเห็นนี่ล่ะ
อืม เป็นเกษตรยั่งยืนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็น
เราก็มันก็มีความสุขดีผ่อนคลายไปนำนี่ล่ะเฮ็ดสวนไปนำนี่
ครับ เฮ็ดไปนำ
จ้ะ
รู้สึกเมื่อยบ่แม่ เมื่อยบ่
ก็บ่เมื่อยดอกมันก็ไปเรื่อยเรื่อยบ่ได้
เราเฮ็ดเมื่อยก็พักเนาะแม่เนาะ
จ้ะเมื่อยก็พักบ่ได้ว่าเขี้ยวเฮ็ดไป
อื
เราก็ค่อยเฮ็ดไปนำก็
ม ครับผม
นั่นก็ต่างมานานี่ล่ะมานาเราก็
แม่น เราก็มานา เราก็มาเบิ่ง
นาคันปลูกแต่ข้าวก็มีแต่ข้าวเพียสิได้เก็บเกี่ยวเนาะจ้ะ
ครับ
ก็เลยว่าเออปลูกผักเล่นไปนำจั่งซี้ล่ะนำ
เราสละที่เนาะ สละที่มาปลูกไอ้
ละที่ จ้ะ
ปลูกผักสวนครัวเราไปนำ
สวนครัว
พอมีรายได้ไปนำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ มีรายได้
ระหว่างรอข้าวเราเนาะ
จ้ะก็พอได้ให้หลานไปโรงเรียนได้
อืม
<laughs> ซื้อน้ำปลาที่เราเฮ็ดบ่ได้ล่ะน้ำปลาชูรสเรานี่ล่ะเกลือนี่ล่ะอย่างอื่นเราก็มีหมดผักต้องการอันใดเราก็ในสวนครัวเรานี่ล่ะ
ครับผม อืม อืม ครับ
จ้ะ
โอ้ ดีมากเลยครับคุณแม่
จ้ะ
ผักสวนครัวเราก็มีเบิดเลยเนาะ
มีทุกอย่างเราต้องการอันใดก็มีปลูกไว้แต่กิน
มีทุกอย่าง อืม ดีดีดีครับ
จ้ะ
เป็นตัวอย่างที่ดี ผู้ใดอยากที่ว่าสิมาเฮ็ดแบบคุณแม่ก็
ก็มาสอบถามมาเรียนรู้ได้จ้ะ
แบบ มาสอบถามได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่ได้หวงดอก
โอ้เฮ็ดดีคัก
จ้ะมาถามมานั่นได้เลย
โอ
สิเฮ็ดแบบใดสิแนะนำให้หมดล่ะบ่หวงดอก
้ ครับผมให้คุณแม่ฝากเบอร์โทรนำแหน่ครับผม
จ้ะ ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
สองสองหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองจ้ะ
คุณแม่
เทวีแก้วนาลีบ้านยางไทแก้งจ้ะ
ครับผมอืม
จ้ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับไอ้ข้อมูลที่ให้กับ เอ่อ ผมนำเด้อครับแม่
จ้ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้ะ